ที่จมูกภาคอีสานเขาเรียกกันดัง อีมั่งแปลว่านี่ ก้อนถมดังอธิษฐาน ก้อนถมจมูกอธิษฐาน จันกอก ตลกดีนี่นะ เคยปีเดียวก็ได้ก็เล่าเป็นเพื่อนกัน เราอยู่บ้านทุกท่าน ปัจจุบันเราอยู่บ้านตาด แยกไปจาก ทำกริ่งด้วยกันแล้วล่ะ นิสัยมันชอบพูดตลก ตลกไปหัวเราะซะด้วยนะเออ พระ ใหม่เหล่านี้มันบวชมาแล้วล่ะขึ้นไปนั่งอย่างนั้นแล้ว ก็สูบบุหรี่การธรรมดาแหละนะ พอเวลามันจะเอาก็ ไอ้พระบวชใหม่เหล่านี้ก็ ไอ้ สูบบุหรี่มานี่มันได้พิทุอธิษฐานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวว่า อ้าว พิทุอธิษฐานอะไรว่ากัน ก็ยังไม่รู้เลยเลยก็ทำท่าไม่ดีนะโอ้โห ไม่ได้พิทุอธิษฐานมัน เป็นอาบัติมากี่วันแล้วเดี๋ยวตั้งแต่บวชมา มันสูบบุหรี่แล้วไม่ ไม่ได้พิทุอธิษฐานแล้วการพวกนี้นะว่า ทำท่าขึงขังเลยนะ เราก็เลยเขาเข้าใจผิดไปด้วยนะ คนหนึ่งพูดตลกคนหนึ่งเลยเข้าใจผิด มันยังต้องมีพิทุอธิษฐานอยู่เลย สูบบุหรี่นะโธ่ขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเลยขนาดใหญ่เลย โอ้โธ่โธ่มันปลอาวัติมากี่วันแล้วเดี๋ยวจะบวชใหม่มานี่นะ เวลาจะ อะไรล่ะ มันก็ไม่ยากอะไรเลยมันตลกเออ แล้วคำอธิษฐานว่าไงแล้วก็บอกว่าที่นะว่า ก็เป็นวันก็เป็นวันตั้งแต่วันบวชแล้วไม่ได้พิทูอธิษฐานนะมันยังไงพระเหล่านี้นะว่า ขู่เรา เมื่อเวลาจะเอาก็ คำอธิษฐานก็ อี อีอีมั่งควนถมดังอธิษฐานดี โอ้โห อย่างนั้นแหละมันตลก